กราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราว 3 นักกษัตริย์ ดวงโชคลาภโดดเด่น ได้รับโอกาสทองในปี 2568 นี้ ดวงปี 2568 นี้เตรียม ตัวให้พร้อม ดวงชะตาของหลายๆนักกษัตริย์กำลังจะพลิกผันไปในทางที่ดี แต่มี3นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของโชคลาภ มาดูกันค่ะว่า3นักกษัตริย์ใดที่จะได้รับโอกาสทอง และ โชคลาภมากมายในปีนี้ค่ะ ปีระกาสำหรับผู้ที่เกิดปีระกาปี 2568 เป็นปีแห่งความโอกาส อันดีในการก้าวหน้าทางด้านการเงิน ด้วยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด พวกเขาจะสามารถคว้าโอกาสทางธุรกิจ และการลงทุนได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้ชีวิตมีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้น ส่งผลให้ฐานะทางด้านการเงินมั่นคงขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเพื่อให้ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ควรวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบควบคู่กันไปด้วย ในปี 2568 ผู้ที่เกิดปีระกาจะประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ดวงชะตาส่งเสริมให้มีโชคลาภและมีความมั่งคั่งเพิ่มพูนได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความเฉลียวฉลาดและอาศัยในการปรับตัว ทำให้สามารถคว้าโอกาสต่างๆได้อย่างง่ายดาย ปีขาล ในปี 2568 ผู้ที่เกิดปีขาลจะได้รับโอกาสอันดี และโชคลาภมากมาย สัญญาณบ่งบอกว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านการเงิน ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น จะทำให้พวกเขาสามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในออกมาได้ และพร้อมที่จะไขว่คว้าหาโอกาสต่างๆที่เข้ามา ผู้ที่เกิดปีขาลจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการลงทุน และสร้างเครือข่ายธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยความกล้าหาญและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล พวกเขาก็สามารถตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ๆ และสามารถสร้างกำไรได้อย่างมหาศาล ความมั่นใจในตนเองและความคิดที่เป็นเอกลักษณ์ จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจ ปีวอก ปี 2568 ถือเป็นปีทองของผู้ที่เกิดปีวอกเลยทีเดียว โชคชะตาเปิดทางให้คุณได้พบกับเจอกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆมากมาย ความฉลาดและความคล่องตัวของคุณ ก็จะช่วยให้คุณนั้นคว้าโชคลาภและความสำเร็จมาครอบครองได้อย่างง่ายดาย เปรียบเสมือนลิงที่กระโดดไปมาคล่องแคล่วบนกิ่งไม้ คุณก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคและไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ในปีนี้จะเป็นปีที่คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมาก ความสามารถในการแก้ปัญหาและความชัดเจนในการทำงาน ก็จะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับ และชื่นชมจากทั้งเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา คุณจะได้รับโอกาสในการนำทีมโครงการใหญ่ๆ จึงจะช่วยให้คุณนั้นได้พัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ แต่ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นต้องการมากกว่าแค่โชคช่วย การพัฒนาตนเองให้พร้อมรับโอกาสจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องหมั่นฝึกฝนทักษะต่างๆ เสริมสร้างความแข็งแรงภายในและเพิ่มพูนพลังตัวเองให้พร้อมเสมอ เมื่อโอกาสมาถึง คุณจะได้ไขว่คว้าไว้ได้อย่างแน่นอน และปกป้องมันได้อย่างมั่นคง เพื่อความมั่นคงในอนาคต มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ